รู้สึกไหมครับ แค่เปลี่ยนจากการออกกำลังกายเงียบๆเนี่ยมาเปิดเพลง ก็ทำให้รู้สึกเหมือนมีพลังอะเพิ่มขึ้นเฉยเลย เหมือนกับเพลงเนี่ยมันช่วยให้ให้เรามีพลังเพิ่มขึ้นมายังไงอย่างนั้นเลยครับ เรื่องนี้ไม่ใช่อุปทานนะครับ เพราะว่ามีงานวิจัยทางจิตวิทยาเนี่ยยืนยันว่าเพลงเนี่ยมันมีผลกับสมองของเราจริงๆครับ สวัสดีครับ Dhammada Saenpiset ธนาทิพย์เพียนพีครับ ดรคอสตาส คาราเกลกิส จาก Brunel University ศึกษาพบว่าการฟังเพลงที่มีจังหวะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บี พี เอ็ม จะช่วยให้หัวใจของเราเนี่ยนะครับเต้นสอดคล้องกับสมองครับ แล้วก็จะหลั่งโดพามีนและเอนโดรฟินออกมา ส่งผลให้เหนื่อยน้อยลง แล้วก็มีแรงอึดเพิ่มขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เพลงเนี่ยยังช่วยดึงความสนใจเราออกจากความเหนื่อยครับทำให้เราอะรู้สึกว่าเราอะเหนื่อยน้อยลง และยังทำให้เราอะรู้สึกว่าเราอะออกกำลังกายง่ายขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าสมองของเราเนี่ยนะครับถูกหลอกให้ไปสนุกกับจังหวะของเพลง แทนที่จะไปโฟกัสกับความเหนื่อยครับ อันนี้ส่วนตัวนะเราชอบฟังเกิร์ลกรุ๊ปพวกเคป๊อปเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเพลงแบบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยฟังแล้วแบบรู้สึกกระชุ่มกระชวยเพราะรุ่นเนี้ยไม่ต้อง
Blackpink in your area.
motivate อะไรละอะไรที่มันต้องทำมันก็ต้องทำแต่ขอแบบให้มันกระชุ่มกระชวยหน่อยหลังๆนี่เราลองเปลี่ยนดูนะเปิดที่เป็นคลิปตลกเราชอบพวกคริสติน่าแซ่แต้โยมอนสเตอร์ฝนอะไรเงี้ยเราก็เออลองเปิดดูเพราะเรามีความรู้สึกว่าอันนี้คิดเอาเองนะเวลาเราออกกำลังใช่ไหม weight อะไรเงี้ยมันจะแบบมีแบบความเครียดมีคอร์ติซอลออกมาแบบนิดหน่อยอะไรเงี้ยมันมีความเครียดแบบอ่อนๆเราก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดเราดูคลิปตลกอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราอะลดเรื่องความเครียดพวกนี้ลงไปได้ผลที่ได้นะยกไม่ไหวขำโดนเส้นจัดขำไหลโยกอะไรเงี้ยก็ไม่มีแรงยกอีกก็เลยเออกลับไปฟังเกิร์ลกรุ๊ปเหมือนเดิมอ่ะสรุปนะครับคราวหน้านะครับถ้าเกิดออกกำลังกายแล้วรู้สึกเหนื่อยเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการโฟกัสกับการออกกำลังกายมากเกินไปก็ลองจัด playlist ที่คุณชอบดูนะครับแล้วคุณก็จะรู้ว่าเพลงดีๆนี่แหละมันคือ pre workout ที่ดีที่สุดแล้วครับแล้วถ้าใครที่มี playlist ดีๆหรือเพลงที่อยากจะแนะนำก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับไปแล้วนะ Good day จ้ะ